สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับผม สวัสดียามแลงนะพี่น้องเด้อมื้อนี้สวัสดียามแลงๆหลังเลิกงานนะครับกับบรรยากาศ ลมเย็นสบายกับครัวน้อยๆ ที่เก่าที่เดิมนะครับผม
ลม เย็นๆบ้านเราเย็นก็ห้องแอร์
สวัสดียามแลงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ หนุ่ม สามมุมสามมุม ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้รินลำโขงเขาจะจัดน้ำพริกอ่องมาให้แซ่บๆสักถ้วยสักจานพะนะเอาครับ ตอนนี้ ปรมาจารย์น้อยกำลังก่อไฟอยู่นะครับ
ก่อไฟต้องปรมาจารย์เลยเหรอ
ปรมาจารย์ครับก่อไฟใช้ไฟแบบเตาถ่านเตาถ่านนะครับ วันนี้เราไปดูใกล้ๆครับว่าวันนี้ สูตรเด็ดสูตรลับสูตรดีๆของรินลำโขงจะมีอะไรมั่งครับผม ขั้นแรกไปดูในครกก่อนนะในครกในครก
ผมไม่ใส่เลยครก
ครก
ครกก็มีแต่ครกนี่แหละรากชี
มีแต่โคกเปล่าครับขั้นตอนมีแต่โคกเปล่ากับสาก
ครก
คาโคกอยู่
ครกกระสากใช่ไหมเออครกกระสาก
ตอนนี้สากคาโคกอยู่โคกคาสาก
<laughs>
เคยเจอไหมสาก
เฮ้ยตกลงสากคาครกหรือครกคาสาก
สากคาโคก
สากคาคก
เออต้องสากคาครกดิ
สาก คาสากสากคาโคก
เออ เอา มันพูดผิดพูดขัดอ๋อมันจะได้พูดถูกๆ <laughs> อ่ะตอนนี้กำลังเริ่มพิธีการนะครับนี่
เดี๋ยวพนักกิจ
อันนี้เขาเรียกว่า สากคาคกนะครับไม่ใช่คกคาสาก เฮ้ยอันเดียวกันเปล่าวะ <laughs> ฮะเฮ้ย
อย่าพูดซ้ำนี่ผ่านแล้วผ่านเลย
ผ่านเลยนะใช่ไหมเออไม่งั้นเราคิดเยอะใช่ไหม อ่ะ
เอาแค่ว่าสาขาคกนี่แหละ
เดี๋ยวควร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 ห่อนห่อนห่อน อ่ะ จวดจะหน่อยเนาะจวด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 ยำแรง โอ้เสียงไก่อย่างเนาะบัดนี้ <coughs> โอ้ยควร
เย็นเย็น
ตอนนี้สมาชิกเราก็เริ่มทยอยกันมาแล้วครับ
ว้ายเอาเลยสิทีนี้
เอาละสิ
เรื่องผมแล้วทีนี้
เอาละสิเอาละสิเอาละสิเออบาทนี่
นี่บอกจะยกไปนู่นก่อน
เออ
แล้วก็เอาออกมาไล่ลงในป่า
เออ ฮะโง่อีกแล้วใช่ไหม <laughs> เอา เดี๋ยวเราเดี๋ยวคอย เดี๋ยวเราก็ไม่รู้ว่าใครโง่ไม่โง่ใช่ไหมเพราะว่ามันร้อน
พูดถึงก็ต้มหน่อยได้
<laughs> ฮะ หลังบ้านนะใช่ไหม
ปวด
หลังครัวหลังครัว
จังหวะที่ว่าเดินก้าวเข้ามาเมานะเตะสะดุดแล้วไม่ได้กิน
<laughs> เออ อะไร
ฟังเสียงตำให้ดีๆนะครับ เนี่ยเชฟนี่ตำดีนะ ตำดีทุกอย่างเลย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรรากผักชี
ตำแบบแน่นๆอัดๆเลยแหละ
อืม
ยิ่งแหลกยิ่งอัด เอาให้ละเอียดเลย
ยิ่งแซ่บ
ฟังเสียงตำให้ดีแล้วกัน ใครสนใจเอาไปเป็นพ่อบ้านบ้าง
ติดต่อได้
หวดลงไป
ไลน์แอดมีไหมไลน์แอดมีไหมไลน์แอดไม่มี ใส่พริก แล้วก็ อะไรนะ
หอมกระเทียม
หอมกระเทียม น้ำพริกอ่องสูตรรินลำโขงนะครับ แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินเด้อพี่น้องเด้อแซ่บคือเก่า
ไม่มีคำว่าไม่แซ่บถ้ากูทำ
โอ้ เดี๋ยว ให้ดูบรรยากาศหมอกควันหมอกควัน นี่ หมอกควัน
กำลังลง
หมอกควันใช่ไหม ลมควัน
ควันเดี๋ยวก็กินได้แล้ว
ลมควันลมควัน เอามีการมีจำมาเจอมาเนี่ยเอา
ไม่เรื่องเลย
ขนาดตากล้องก็ยังจำเอา แหลกยัง เริ่มแล้วโอ้ เฉพาะได้กลิ่นพริกก็หอมแล้วนะครับพี่น้องเอ๋ย กลิ่นพริกกับกลิ่นกระเทียม หอม เพราะหอมมันหอมอยู่แล้ว อาจจะมีเสียง แทรกเข้ามาเป็นบางช่วงนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็น ช่วงพี่น้องของเราเลิกงานนะครับผม ชีวิตหนุ่มสาวโรงงานก็จังสีละ หาปากหาอยู่หากิน เพิ่นว่า สนุกว่าเอา เสียงยังไงบัดนี้
กะปินะ
ฮะ เดี๋ยวพี่น้องลืมกะปิโทษทีไปเอากะปิกันนะครับรอสักครู่ไปเอากะปิก่อนเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยตายลืม ต่อพี่น้องเอ้ยมีบางหันลืมมันกะปิกับปลาขามเปียกมาบัดนี้เอา โอ้ยลืมโทษที บัดนี้มาเบิ่ง มาดูต่อไปนะครับสูตร
มันจะดูขาขาวผมนะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ขนมเครื่องดื่มตอนเย็นเตรียมพร้อมก่อนเลย
นี่
เบาหวาน
ช่วงนี้กำลังช่วง
เพิ่มเบาหวานเถอะ
หั่นเครื่อง
ไปประลองวิชาครับ
ว่าช่วงนี้สมองไม่ค่อยดีอ่ะ
อันนี้ไปดูใกล้ๆนะพี่น้องนะนี่ ไปดูใกล้ๆครับนี่สูตร
เลยใกล้
กะปิ
กะปิสักหน่อยไม่ต้องเยอะ
หนึ่งช้อน
พอ
หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนเลยช้อนยาง
หนึ่งช้อนมาม่า
ช้อนมาม่า
หรือว่าจะใส่น้อยก็ได้เยอะก็ได้แล้วแต่มัก
โอ้หอม แล้วก็มะขามเปียก
นิดนึง กลัวมะขามเทศไม่ถึงถ้ามะขามเทศถ้ามะขามไม่ถ้ามะเขือเทศถึงก็ไม่ต้องใส่มะขามเปียก โอ้ยังไง
เพียงควันไม่เอานะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ บินด่วนแล้ววะ บินมาพาดแล้วก็พูด
ใส่เข้าไปหน่อยหนึ่งปื๊ดเข้าไป ทีนี้ก็
โยกโยกโยก
โยกโยก โยกซ้าย
โยกซ้ายโยกขวา
โยกขวา โยกขวาโยกขวาโยกซ้ายกระแทกเข้าไป
กระแทกเข้าไป ให้มันละเอียด
ว่าเข้าไปอีกแล้วบาดเอา ดูนะครับ ระหว่าง ตำสาก ลองจินตนาการดูว่า ตำสากไวขนาดนี้อันนั้นจะไวขนาดไหน นี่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 
หมุนเบ็ดหมุนเบ็ด
อ่ะไปดูใกล้อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเราคิดมากอีก เวลาตกปลาหมุนลอกเรื่องพวกนี้ เอาหมูลงไปเนี่ย
อ๋อหมูลงไป
ได้
จึ๊ก
อันนี้คือหมูสับนะครับซื้อมาเป็นเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้สับเอง
เอาให้เห็นชัดๆเห็นจะ
ตำ
ชัดๆ
ให้มันเข้ากัน โยกให้มันเข้ากันให้มันละเอียด
ให้ดูจะชัดๆเลย
โอ้ดูดดีใช่ปะดังจั่วๆเลยเว้ย
หืม ดูดดีอ๋อดูดดี
หมายถึงหมูดูดสาก
อ๋อหมูดูดสาก อย่าคิดลึกนะอย่าคิดลึก สากดูดหมูดูดหมูดูดสาก เอาสากดูดหมูกระดูดหมูเอา
หมูมันตอดสาก
พูดอะไรกันเนี่ย
แล้วแต่คนจะคิดนะมันก็ดูดอย่างนี้แหละ
มันดูดมันธรรมดา
ของธรรมชาติมันของธรรมชาติ เห็นไหมนี่ดูดแบบนุ่มๆเลย ใส่มะเขือเทศเข้าไป
แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ลงไป
นะฮะแล้วก็บดต่อ
บดต่อ
ให้มันเข้าที่เข้าทาง
รสชาติ ไม่ใช่รสชาติเขาเรียกว่าสีสัน สีสันช่างสวยงามซะเหลือเกิน นะ ต้องให้ละเอียดยิบใช่ไหม
ไม่ต้องละเอียดเอาแค่พอดีพอดีกะอันพอดีก็พอ
ได้
คือมันเข้ากันนั่นแหละ ไม่ต้องตำ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ให้มะเขือเทศละเอียดหรอก เดี๋ยวเราโดนน้ำโดนมันก็พอดี
หมุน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  โอเค
โอ้ดูเงินกันพุดเลยเว้ย
ดังนะ
พุดเลย
สุดๆเลยนะดังปึ๊ดดังปึ๊ดปึ๊ด
โป๊ะเลย แน่นอน
ทีนี้เราก็เอาลงกระทะเลยใช่ไหม
ใจเย็นขั้นตอนต่อไป
โอเค
ก็ใส่น้ำมันแล้วก็ลงกระทะ
โอเคครับมาดูชัดชัดจัดจะ มาดูขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะว่า
ทัพทีไปไหนแล้วมา
จะสุดๆขนาดไหนครับผม
จะได้ไม่ติดกระทะ
ว่าไงจ๊ะ
เมื่อคืนเมา เมาทุกคน
น้ำมันลงไปน้ำมันแล้วแต่คนชอบถ้าชอบมันก็ใส่เยอะชอบไม่มันก็ใส่น้อยๆ
ถ้าชอบมันก็ใส่เยอะ ถ้าชอบไม่มันก็ใส่น้อยๆ
ผมชอบไม่มัน ชอบมันอยู่เป็นไงแต่ว่านี่ชอบ ไอ้มันน้ำมันพืชไม่ชอบเท่าไหร่
ฟังเสียงครับฟังเสียงฟังเสียง
ร้อนเลย
นี่ ใช่ยัง
ครับ
ตุกวัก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 บึ๊บ นี่ ใส่เข้าไป
พอเลย
กลิ่น หอมได้ใจแท้ เป็นไงครับท่านผู้ชมได้กินไหมครับท่านผู้ชมครับนี่ แต่ว่าสูตรนี้ก็ต้องใช้เคาะกระทะนะถ้าไม่เคาะไม่อร่อย โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย รู้สึกว่า หอมคักนี่ หอมยันถึงกล้องเลยเนี่ย หอมมากหอมมาก นะกำลัง เดือดเลยเนี่ย แล้วก็ ตอนนี้เราต้องผัดให้สุกเลยใช่ไหม นี่มีการเคาะเลยนะสองเคาะ
โอ้ยมันจะจืด เป็นอาหารเขา
น้ำต่อไปน้ำล้างโคก
หอม หอมยันกล้องเลยอ่ะ
ถ้าเป็น 3D 4D นะมีกลิ่นด้วยนะไม่ต้องเลย
โอ้ยมีกลิ่นด้วยนะ ทักเลยเมื่อไหร่ก็จะทำมาสักทีนะ นะทำกับข้าวแล้วออกทีวีออกไอ้กล้องแล้วมีกลิ่นหอมนะ
เออไม่มันทำเหมือนแบบไอ้นี่ไง มันพลิกออกก็เออเอากลิ่นออกมาสักหน่อย เลือกกินกับข้าว
ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ สิ่งที่อร่อยที่สุดในโลกก็คือตัวนี้แหละ ปาดเข้าไป
นี่ออกไปใส่
เฮ้ยเค็มเลยเฮ้ย
เค็มน้ำมันใส่น้ำตั้งเยอะแยะ
ไปหาดูครับยี่ห้ออะไรก็หาดูเอา ผัดต่อไปสักแป๊บนึง ครัวฝั่งนี้ก็หอมครัวฝั่งนู้นก็หอมเอ้ย แดงกินเนาะทางคุณเนาะ แดงกิน เอ้ยหอมเหมือนกันนะทางนั้นก็หอมเหมือนกันเออ
มันเป็นหมูบดเราต้องสับไม่งั้นมันแตก
ใช่ไหม
ไม่เหมือนเราสับเอง
ถ้าจะให้มันดีให้มันจวดก็ต้องสับเอง
ใช่
แค่นี้ก็ไม่ต้องใส่อะไรไปเลย ถ้าเกิดไม่คิดมากนะตักราดข้าวเลยนะ
เป็นผัดกะเพราไปเลยฮะเอากะเพรามาใส่
ฮะ พี่น้อย
ผัดกะเพราไปเลย
ถ้าไม่คิดมากก็ตักราดข้าวเลยนะโอ้ย <laughs> เออหอมมากเลยเนี่ย ช่วงสุดท้าย ใส่นู้นใส่ตรงนั้นตรงนู้นไอ้แดงๆอ่ะแดงๆเออนั่นแหละ นี่คือ ทุกที่ก็ใส่กันนะครับถ้าไม่ใส่ตัวนี้ มันจะไม่มีรสชาติอะไรเลยนี่ ครกล้างสากสากล้างครก ไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่านะ นี่ครับ ทีนี้เราต้องรอใช่ไหม
รอสิ
อ่ะ
ปิดเลยใช่ไหม
เรารอเนาะรออ่ะรอสักครู่รอสักครู่
มันก็เสร็จแล้วนะแค่นี้เอง
เสร็จแล้วใช่ไหม
รอให้มันเดือดก็ปรุงเลย
รอ ชิมได้เลย อ่ะงั้นเรามารอให้มันเดือดก่อน ค่อยมาชิมค่อยมาปรุง มาตอนนี้ ตัวนี้กำลังเดือดครับผมนี่โอ้เดือดบุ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 ดเดือดบุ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 ด รอคนไปเอาฝามาปิดฝาหม้อ รอไม่ไหวมันเดือดก่อน นี่ หอมรสชาติ กับมีควันหน่อยๆพี่น้องเอ้ยท่านผู้ชมที่รักเลยทำไมมัน เป็นตาแซ่บแท้มือนี่ ทำไงต่อทีนี้
ไม่ไรก็เดี๋ยวลงก็ <coughs> ต้นผักชีโรยหน้าจบ
จบใช่ปะ
โรยน้ำแห้งก็ได้
เออโอเคโอเค จัดไป